สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีคลินิกอันยอง สวัสดีเจ้าของสัตว์ แล้วก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปของ แมวอายุอยู่ในช่วงประมาณ สี่เดือนถึงห้าเดือนอยู่ในช่วงวัยเจริญเติบโต ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่รับวัคซีน ยังไม่ครบดีเท่าที่ควร แมวตัวนี้เป็นแมวที่เจ้าของเลี้ยงไว้ในคอก คอกเดียวกันที่แบบเกิดจากพ่อแม่ในในบ้านของ ของเจ้าของเอง ก็ตัวนี้ก็คือมีโอกาส ได้มีโอกาสแบบดูแล แมวตัวนี้จากเจ้าของพามาด้วยเหตุฉุกเฉิน ก่อนหน้านั้นก็คือพาอีกตัวหนึ่งมา โดนงูเหลือมรัด แต่ว่าตัวนั้นก็คือ เหมือนกับไม่รอดหลังจากช่วยแล้วก็โดนรัด ส่วนตัวนี้เป็นตัวที่โดนอีกรอบ ซึ่งสภาพแวดล้อมของ บริเวณอยู่ก็จะเป็นเหมือนกับมีคลองน้ำมีป่า แล้วก็ แมวเด็กๆก็จะออกไปเล่นกัน ในช่วงเวลาพลบค่ำ ช่วงเวลาพลบค่ำก็จะประมาณช่วงหกโมงเย็น ถึงหนึ่งทุ่มอย่างเงี้ย งูก็ออกมาแล้วก็มารัด รัดบริเวณช่วงคอกำลังเขมือบ งูเหลือมก็จะเป็นงูที่เหมือนกับ มีพละกำลังของพวกกรามใหญ่ มีเขี้ยวโค้งงอ มีแรงแบบกระชากในการแบบทำให้ เหยื่อเสียชีวิตได้ง่าย ซึ่งโชคดีตัวนี้ก็คือเหมือนกับเจ้าของก็คือช่วยมาทัน แล้วก็ ยังมีชีวิตอยู่ ก็มารักษาแผลกับ ที่อันยอง แล้วก็ ในช่วงเวลาที่ก่อนตัดสินใจเย็บแผล คุณหมอมี คำแนะนำอะไรบ้างไหมก่อนที่จะ ก่อนที่จะเย็บแผลต้องมีการเตรียมตัว มีการล้างแผลหรือว่าดูแผล ว่าติดเชื้อไม่ติดเชื้อมีเกณฑ์อย่างไรก่อนที่จะเย็บนะคะ
ก็สำหรับแผลโดนกัดนะคะ ไม่ว่าจะสัตว์ชนิดไหนเนี่ยค่ะ ก็มีโอกาสที่ พวกฟันของเขาในช่องปากน้ำลายต่างๆค่ะ มีเชื้อโรคค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะทำให้แผลที่อยู่ลึกๆข้างใต้เนี่ยมีการติดเชื้ออยู่ข้างในได้ค่ะ หากมีเวลานะคะ ก็แนะนำว่าควรจะทำการทำความสะอาดล้างแผลไปก่อนประมาณหนึ่งสัปดาห์ค่ะ ก่อนที่เราจะพิจารณาเรื่องของการเย็บแผล บางตัวหลังจากล้างแผลมาหนึ่งสัปดาห์แผลค่อยๆเล็กลงจนกระทั่งเกือบจะปิดได้ภายในอีกไม่กี่สัปดาห์นะคะ แต่บางคนแผลใหญ่มากๆเหมือนคนนี้ที่เป็นแผลงูเหลือมกัดค่ะก็ค่อนข้างใหญ่ใช้เวลานานนะคะเราก็ได้เสนอวิธีการรักษาด้วยการเย็บแผลนะคะหลังจากที่ให้เจ้าของไปล้างแผลมาแล้วแล้วเกี่ยวแล้วก็กินยาฆ่าเชื้อมาหนึ่งสัปดาห์ค่ะก็ แผลเป็นที่น่าพอใจนะคะไม่มีหนองแล้วก็ไม่มีเนื้อตายสดดีนะคะวันนี้เราก็ทำการฉีดยาซึมนะคะให้น้องแมวแล้วก็โกนขนทำการฆ่าเชื้อแผลล้างแผลให้สะอาดอีกรอบนึงค่ะก่อนที่จะทำการตัดแต่งขอบแผลแล้วก็เย็บเข้ากันนะคะให้เป็นแผลแผลเย็บแผลเดียวค่ะให้ดูแลง่ายแล้วก็หายเร็วขึ้นค่ะภายใน สิบถึงสิบสี่ วันหลังเย็บแผลก็จะหายเป็นปกตินะคะ ขั้นตอนนะคะเราก็จะทำการ ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะตัดแต่งขอบแผลนะคะเพื่อให้ ขอบแผลเนี่ยเป็นผิวหนังที่สดนะคะพร้อมที่จะ ติดหรือเชื่อมกันนะคะเราก็อาจจะตัดพวกเนื้อเยื่อต่างๆที่มี พวกไขมันที่ตายแล้วหรือคราบสกปรกที่อยู่ข้างใต้แผลออกค่ะเพื่อลดโอกาสที่จะมาเป็นอาหารเลี้ยงเชื้อหรือว่าติดเชื้อในภายหลังได้นะคะ ก็ภาพอาจจะดูน่ากลัวนิดหน่อยแต่ว่าน้องแมวก็อยู่ภายใต้ฤทธิ์ยาสลบนะคะก็จะไม่มีความเจ็บปวดอะไรค่ะเราก็ได้ทำการฉีดทั้งยาตัวคุมการติดเชื้อแล้วก็ยาลดปวดร่วมด้วยให้เรียบร้อยนะคะ
ก็สำหรับตัวนี้ก็ จะเป็น เรื่องของแมวที่ ปล่อยเลี้ยงแบบปล่อย สามารถที่จะออกไปหากินออกไปวิ่งเล่นถ้าสมมุติว่าท่านใดที่บ้านอยู่ใกล้พวกริมคลองอยู่ใกล้ป่าอย่างนี้ก็สิ่งที่พึงระมัดระวังไว้ก็เรื่องของเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าถ้าเราดูตาม ดูตามแบบ ห่วงโซ่อาหารหรือว่าการแบบไล่ล่ากันมันก็เป็นธรรมชาติงูก็จะหาเหยื่อแต่ว่า เผอิญมาเจอแมวเด็กเขาก็สามารถที่จะตัวเล็กกว่าเขาเขาก็จับเขมือบได้ซึ่งงู งูเหลือมตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวใหญ่เพราะว่าปกติงูกับหนูจะชอบจะชอบไล่ล่ากันแต่ว่าอันนี้คือบริเวณใกล้เคียงอาจจะเหมือนกับอาหารไม่เพียงพอก็เลยทำให้แบบ แมว เป็นอาหารของ งูเหลือมได้เหมือนกันมิฉะนั้นถ้าใครบ้านเป็นสวนมีพื้นที่ที่เป็นแหล่งน้ำเป็นท่อน้ำอย่างนี้ก็ควรระมัดระวังเรื่องของงูด้วย สำหรับถ้าหากว่า เรา แมวเราโดนงูเหลือมกัดนี้ ในภาวะที่วัคซีนยังไม่แน่นอย่างนี้ต้องหลังจากแผลหายหรือว่า ในช่วงนี้เราจำเป็นต้องฉีดพวกวัคซีนกระตุ้นไหม ไหมคะ
อ่าก็ไม่จำเป็นนะคะ เพราะว่างูเป็นสัตว์เลื้อยคลานค่ะ ก็จะไม่ได้นำโรคพิษสุนัขบ้าหรือโรคอะไรที่มันอยู่ใน อ่าเขาเรียกว่าโปรแกรมวัคซีนน้องแมวนะคะ โปรแกรมวัคซีนมันก็จะมีแค่ในแมวเป็นพวกหัดหวัดแมวลิวคีเมียพิษสุนัขบ้าค่ะ โดยที่วัคซีนพิษสุนัขบ้ามักจะติดกับเหมือนพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ อาจจะเป็นค้างคาวนะคะที่ เคยได้ยินมารวมทั้งพวก สุนัขแมวหรืออะไรพวกนี้ค่ะ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็จะนำโรคพวกนี้ได้ แต่ว่าสัตว์เลื้อยคลานค่ะ อาจจะอาจจะไปฉีดพวก การฆ่าเชื้อเอาไว้ดีกว่าค่ะ มันก็จะช่วยในการป้องกันแผลมีปัญหาในภายหลังได้นะคะ
ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ ระยะเวลาที่เราล้างแผลหนึ่งสัปดาห์บวกกับเราตัดสินใจเย็บแผล มาตัวนี้น่าจะหายอยู่ในช่วงกี่วันคะ
ก็ประมาณ สิบถึงสิบสี่ วันค่ะ ก็จะนัดมาดูแผลเรื่อยๆ แล้วก็พิจารณาตัดใหม่นะคะ ก็เรามาดูแผลกันว่าหลังเย็บไป สองสัปดาห์ค่ะ แผลเป็นอย่างไรบ้าง
สำหรับในช่วงที่เราเย็บหรือว่ารักษาแผลสิ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือพวกยา
ยาที่กินฆ่าเชื้อค่ะ แล้วก็คอยเปิดแผลมาทำความสะอาดใส่เบตาดีนค่ะ ทุกๆ สองถึงสาม วัน เพื่ออาให้แผลเนี่ยแห้งอยู่ตลอดเวลา แล้วก็คุมการติดเชื้อ แผลที่จะติดกันได้ดีก็คือแผลที่สะอาดและไม่ติดเชื้อนะคะ ก็จะฮิวกันตามระยะเวลาที่กำหนด สอง สัปดาห์ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาไหมออกนะคะ ก็ ก็แผลก็จะติดกันสวยงาม หลังจากเอาไหมออกวิธีการดูแลแผลผ่าตัดก็จะให้แต้มยาต่ออีกสักประมาณ สองถึงสาม วัน เพราะว่า ยังมีรูไหมเล็กๆอยู่นะคะ ตามรอยเย็บต่างๆค่ะ ก็เพื่อให้แผลปิดสนิทดีไม่มีปัญหาก็ควรจะแต้มยาต่อไปอีกสักระยะหนึ่งค่ะ เพื่อให้แผลตกสะเก็ดแล้วก็ผิวหนังสมานกันได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับการ ระยะเวลาในการรักษาแมวที่โดนงูเหลือมกัดพอดีกัดบริเวณที่จุดตายด้วยจุดสำคัญโชคดีที่ตัวนี้ไม่โดนหลอดลมหรือว่าหลอดเลือดซึ่งเป็นจุดที่ถ้าโดนทำลายไปจุดนี้ก็จะ เหมือนกับขาดอากาศหายใจเพราะเป็นจุดสำคัญอย่างเช่นถ้าโดนเส้นเลือดเลือดก็อาจจะหยุดช้าหรือว่าห้ามเลือดก็ยากเพราะว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่บริเวณนี้ แต่ถ้าโดนหลอดหลอดลมก็อาจจะ ระบบหายใจ ก็อาจจะมีลมมีอะไรเข้าไปในปอดได้ ก็คลิปนี้ก็น่าจะจบด้วยระยะเวลาของการเย็บการทำแผลงูเหลือมกัดในแมวสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณหมอปาล์มที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการเย็บแผลการดูแลแผลแล้วก็ขอบคุณเจ้าของที่ไว้วางใจให้เราได้ดูแลได้รักษาน้องแมวจนหายที่สำคัญขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านก็อาจจะเข้ามาชมเข้ามาแชร์แล้วก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นได้ถ้าใครมีวิธีการดูแลแผลงูกัดที่ดีกว่านี้ก็สามารถที่จะ คอมเมนต์มาบอกได้เราก็จะได้ ทำการรักษา ในเคสปรับปรุงอะไรที่เราแบบ
ปรับปรุง อ่า
อาจจะบกพร่องไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปด้วย ภาพ ที่หายดีแล้วของน้องแมวก็คือแผลก็ใกล้เคียงเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะสวัสดีค่ะ